อ่ะพี่ย่างั้นถามถามถึง moment ที่อิตาลีเลยครับพี่ย่า
พี่ย่าเรื่องอิตาลีเป็นยังไงบ้างคะเล่า
ช่วงไหนอะคะ
ช่วงโอ้ยช่วงก่อนอ่ะช่วงเดินทางก่อนก็ได้อ่ะเป็นไงบรรยากาศตอนเดินทางไปอิตาลี
ก็ดีค่ะ จริงๆ เป็นทริปที่แบบ plan กันนานมากแล้วตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ
อืม
ก็ไปนานพอสมควรสวย
อืม อืม ทริปนี้เป็นคนใครเป็นคนกำหนดว่าจะไปที่ไหนอะไรยังไงวางแผนอะไรเงี้ย
อืมทำ plan ด้วยกันค่ะ แล้วก็แล้วก็มีเอเจนซี่แบบว่าช่วยทำทัวร์ให้
อ่า ระหว่างทำแผนมีเอ๊ะมั้งไหม
ย่าเหรอคะเอ๊ะ
เออเอ๊ะ
เอ๊ะว่าจะขอ
เออเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมั้งไหม
อืม ตอนที่ plan อะไม่ค่ะ
เออ
แต่ว่าเราก็เราก็ยังเตรียมตัวนะ
อ่าแล้วเราไปเอ๊ะตอนไหนที่รู้สึกว่าเอ๊ะอาจจะใช่แหละทริปนี้
คือตอนตอนแรกหนูไปสวีเดนก่อนค่ะ ไปงานแต่งเพื่อน ก็ชิลมากๆ แต่เมื่อเมื่อแบบเหยียบเท้าเข้าไปสู่อิตาลีอะค่ะ พี่แบร์เริ่มลกแล้ว
เอาเรื่องลบเริ่มลบเริ่มมีอาการ
เริ่มแบบ
เออ
ย่าเตรียมไปกี่ชุดคะ
เริ่มเดี๋ยวอย่าเพิ่งสิ
หนูเตรียมเตรียมเตรียมชุดไปตามวันเลย
เออ
เอ่อทำการบ้านได้เป็นอย่างดี
ใช่ค่ะ ทำการบ้านไว้เป็นอย่างดี
อ่ะเดี๋ยวกลับมาเรื่องพี่เปรมมีอาการยังไงที่เริ่มลกแล้วอย่างเงี้ย
เอมเขาก็เขาก็เหมือนแบบอยู่ไม่ติดค่ะแบบแบบ
อ่า อ่าเริ่มมีอาการลุกลี้ลุกลนอ่า
ขยับเยอะใช่ค่ะแล้วก็แบบเช็คมือถือตลอดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
แสดงว่าก็จับโพได้
โหตาย
แต่ก็ไม่ได้รู้สึกขนาดนั้นว่าเอ๊ะใช่หรือไม่ใช่แค่แค่รู้สึกว่าเขาดูตื่นเต้นเฉยๆแต่ว่าเขาอาจจะตื่นเต้นเพราะว่าวิวมันสวยก็ได้อะไร
อ่า อ่า
ตอน
อย่างเงี้ย
อ่า
นั้นย่าเริ่มเตรียมตัวยังคะพอเขาเริ่มขยับ
เออเรา
หนูเตรียมตัวตั้งนานแล้ว
เราเตรียมไว้เลยเหรอตลอดทริปเลยเหรอ
หนูเตรียมตัว คิดไว้เยอะมากหนูให้หนูให้พี่แอลมาเตรียมชุดที่บ้านแล้วเราก็ซ้อมกันด้วยว่าชุดไหนแบบที่แบบแบบ ถ่ายรูปสวยกันด้วยใช่ค่ะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดว่าว่าจะเป็นทริปนี้เลยค่ะ แต่ว่าก็ ก็สวยไว้ก่อนก็ดี
อ๋ออ่า
อ๋อแสดงว่าเป็นไปตามที่เราเคยสัมภาษณ์ว่าห ลังจากนี้ไปเราต้องสวยทุกวัน
ใช่
วัน
แล้วชุดต้องเตรียม
ค่ะ ใช่ตามตามที่สำคัญเลยก็คือเตรียมชุดเผื่อไว้ก่อนเฉย
ซึ่ง
ที่ที่ซ้อมมานอกจากชุดแล้วมีอะไรอีกไหมคะ
อ่า อ่า
moment แบบว่าความดีใจคิดไหมคะว่ามันจะแบบประมาณไหนระดับไหน
ๆค่ะเขาว่าอะไร
หมายถึงว่าต้องเตรียมว่า
ซ้อมมาก่อน
ว่าเตรียม
ถ้าเขาจะคุก
อ่าการซ้อมมาค่ะ
ความรู้เออ
เข่าขอแต่งงานเราต้องทำสีหน้ายังไงเราต้องจับยังไงหรือมุมไหนเราสวย
ไม่ได้เตรียมขนาดนั้น
อ่า
เตรียมแค่ชุด
ค่ะแค่แค่ชุด
อ่า
อ่ะแล้วพอ
แล้วบริหารนิ้วรอไหมคะบริหารนิ้วไว้
ก็เพราะเพราะ เออ
จริงๆอ่ะหนูว่าทำเล็บไปแล้ว
รอไหม
เออ
ด้วย
แล้วแล้วแล้วพอถึง
แต่เล็บหลุด
เออ
เพราะว่าลงน้ำว่ายน้ำเยอะเล็บหลุด
เริ่มหลุดแล้วพอถึงวินาทีนั้นจริงๆจังหวะนั้นจริง
คือ <laughs> ตอนที่อุ้ยแป๊บนึงหนูขอเช็ดแหวนก่อน
ๆอ่า เออ เออเออ
คือจริงๆอ่ะวันวันนั้นนะคะเป็นวันที่แบบพี่แพรแบบแบบโป๊ะมากๆมากๆเพราะว่า
เออ
ทั้งวันเราชิลกันมากค่ะนั่งรถขับรถเออละ
เออ
แล้วเขาไม่เร่งหนูเลย
เออ
แต่ตอนที่ไปถึงสถานที่ที่ เดี๋ยวหนูค้างให้หนูขอเล่าให้ฟังก่อน
เออ
คือเขาเขาเลือกที่ไว้แล้วว่าแบบต้องเป็นที่นี่เป็นเอ่อเป็นเหมือนอ่างอาบน้ำของราชินี
อ่า
ที่อยากให้ไปมากๆ ก็เลยตอนที่ไปถึงปุ๊บก็ชิลมากๆชิลมากว่ายน้ำเสร็จขึ้นไปกะว่าจะแบบแผ่ตัวให้แห้งหันปูผ้าปุ๊บนอนปั๊บหันไปอีกทีเอ้าพี่แบร์เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเปลี่ยนชุดแบบใส่แบบใส่ silk ใส่ทุกอย่าง and I was like อู้เร็วจัง and he was like get changed get changed เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้เปลี่ยนชุดเดี๋ยวนี้ and I was like ไม่ได้ I ตัวเปียกมากเลย I ต้องรอให้
เออ
I แห้งก่อน
แค่ก่อนนะ
เขาก็บอกไม่ได้เปลี่ยนเดี๋ยวนี้ย่าก็เริ่มแบบทำไม
อ่า
He was like อ๋อเนี่ยเดี๋ยวเราต้องไปดู sunset หนูก็เลยแบบเอานาฬิกามาดู
อ๋อ
อันนี้มันหกโมงนะ sunset ตั้งสองทุ่ม
เออ
พี่แบร์ก็เริ่มหน้าแดง ทำไงดีทำไงดีเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องไปจองที่หนูก็เลยเงยหน้าไปดู
เออ
ไม่มีมนุษย์สักหนึ่งคน ก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคเปลี่ยนชุดก็เปลี่ยนชุด
เป็นชุดเออ
ก็เลยขึ้นไปที่ที่เขาบอกว่าแบบเตรียมไว้แล้วว่าตรงนี้คือที่ที่สวยสุด หนูก็เริ่มแบบหัวใจเต้นแรงแบบ oh my god is he gonna ask me <laughs> แต่สักพักหนึ่ง เห็นเพื่อนร่วมทริป ที่ตอนแรกไม่รู้ว่าเขาจะมาเห็นแบบประมาณ สิบเจ็ด คนแบบว่าย่องอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
วิ่งผ่านวิ่งผ่านกำแพงค่ะ
เออเออ
ก็ก็หันไปบอกพี่แบร์ว่าอุ้ยคนมาเต็มเลย
แต่ตอนนั้นในใจคือรู้แล้วเนาะ
รู้แล้วค่ะรู้แล้วค่ะ
รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว
รู้แล้วค่ะ ก็เลยก็เลยตอนที่ตอนที่เขาจะขออ่ะ
อ่า
ก็เลยไม่ได้ตื่นเต้นมากเพราะว่ารู้แล้วว่าเขากำลังจะขอใช่ค่ะ
เป็นว่า เดี๋ยวอ่าเตรียมใจได้แล้ว
เขาขอเขาพูดว่าอะไรบ้างคะ
ตอน ตอนที่วินาทีเขาคุกเข่าอ่ะเออ
อุ๊ย อันนี้หนูให้พี่แบร์บอกได้ไหมอ่ะ
อ่า
เพราะว่าเขาน่าจะอธิบายได้ดีกว่า เพราะว่าเขาเขาตื่นเต้นมากๆ
อ่า
เขาลนแล้วก็ย่าต้องถามเขาประมาณสองสามรอบว่าแปลว่าอะไรอะแปลว่าอะไรอะ
อ่า อ่าที่ที่ที่เราเข้าใจอยู่
โอ้โหไม่ดับ ตั้งใจฟังค่ะ
อ่า อ่าเอาเขา
ตั้งใจฟังค่ะ
พอคร่าวคร่าวคร่าวๆประมาณไหนที่เขาบอกตอนนั้นวินาทีนั้น
มีคำว่าแทรกซึมค่ะแทรกซึม
อ่าอ๋อแทรกซึม
มีคำว่าแทรกซ้อน
แทรกซ้อน
ที่เหลือไปถามพี่แบร์ได้ค่ะ
เลย แล้วพี่ยาตอบยังไง
ก็เอาจริงๆอะนะตอนนั้นน่ะหนูจำไม่ได้ด้วยว่าหนูตอบตกลงหรือเปล่าหนูแค่รู้ว่าหนูกรี๊ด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 
อ่า เออ
แต่ตอนนี้มันเกิดขึ้นจริงแล้วญาญ่าคือแบบว่าฟินมาก
เหมือน
Yeah, I was so happy.
เออ เหมือนในเหมือนในฝันที่เราคิดไว้ไหมว่าเออจะต้อง moment นี้แหละ
คือ
ไม่รู้มันมันทุกอย่างมันแบบมันมันยิ่งกว่าที่คิดไว้อะค่ะ
คือคือถึงจะรู้อยู่แล้วแต่วินาทีที่พี่แบร์เขาคุกเข่าลงไปจริง
อืม
Yeah
เออ
ตื่นเต้นมากเลยรู้เลยค่ะว่าแบบ
อ่า
yeah ตื่นเต้นค่ะ
ตอนแล้วอ่าแล้วตอน
ตื่นเต้นค่ะ
เออแล้วตอนสวมแหวน
ตอนที่สวมแหวนสาบานเลยว่าหนูไม่ได้มองแหวนด้วยซ้ำค่ะ
มองอะไรลง
มองอะไร
ไม่รู้อ่ะใช่เหมือนเหมือนจะมองพี่แบร์แล้วก็แบบ
เออ เออ
อยู่อย่างเงี้ยค่ะ
ไม่นิ่งไม่
ใช่พอดีค่ะ
แสดงว่าเขาเขาเขาวัดนิ้วเรามาดีเลย
วัดมาแล้วใช่ไหม
เออ อ่ะ เอาพี่ยาค้างไว้เลยเออ
ไม่แสดงแสดงว่าพี่แบร์เขาก็รู้ไซส์เราแล้ว
เร็วเลย
รู้ค่ะรู้ค่ะรู้ค่ะจริงๆ
พี่ พี่พี่ยาดูความหมายของแหวนไหมที่เขาทำทำทำแหวนทรงนี้ให้เราหรือว่าอะไรก็แล้วแต่
อืม จริงๆเหมือนพี่แบร์เท่าที่เท่าที่พี่แบร์เล่าให้ฟังค่ะเขาซื้อเพชรนี้มานานแล้วหลายปีแล้วเขายังแค่แบบหาแบบ
อืม
moment ที่ขอยังไม่แบบ
อืม
ยังไม่แบบถูกใจเขาอะไรอย่างเงี้ย
เห็นเห็นเห็นกระรัดเห็นกระรัดแล้วหนูแบบยังไงลูกจังหวะแรก
กี่ กี่กี่กะลาดฮะกี่กะลาด
ทุกคนเขียนว่าสิบสองใช่ไหมคะ
ค่ะเท่าไหร่คะ
ไม่ได้สิบสองนะคะสิบสองคือเท่าลูกตาหนูเลยนะคะ
อันนี้กี่กะลัด
อันนี้ ห้าจุดห้า
อ่า
ซึ่งซึ่งมันยิ่งใหญ่มากๆแล้วหนูเป็นมนุษย์สินิ้วสั้นค่ะเลยแบบมันเลยดูเต็มมากแต่ว่าจริงๆ
อ่า อ่า
ห้าจุดห้าก็ก็ใหญ่
จังจังหวะแรกที่เห็น ห้าจุดห้า ค่ะมันกระแทกตาเขาใช่ไหม <laughs> มันใหญ่มาก
ต้องให้พี่แบร์อธิบายด้วยค่ะว่าเพชรอันนี้มันแบบพิเศษยังไง
เออใช่ความพิเศษของมัน
ก็ต้องต้องให้พี่แบร์
แต่มันรู้
อธิบายค่ะ
ตอนตอนย่าเห็นย่าวู้ไหม
รู้สึกเป็นเพชร รู้สึกเป็นเพชรทรงเหลี่ยมด้วยนะ
ฮะ
มันเพชรเกียร์อะไรเป็นทรงเหลี่ยมด้วยใช่ไหมเพชรยากใช่
ทรงเหลี่ยมแปลว่าอะไรอ่ะ
เป็นเหลี่ยมดีอะ
แต่ตอนตอน
ไม่รู้อ่ะ
จริงๆพอตอนเราเห็นแหวนเราตกใจไหมโอ้โหเป็นแบบแสูบตาไหม
เห็นมัน มันว
เห็นที่หลังด้วยค่ะเห็นหลังจากที่ทุกคนแบบแบบ
อ่า
อ่า
มาแล้ว ก็คิดว่าแบบอู้เต็มนิ้วดีเนาะ
เออ
อันนี้อันนี้อันนี้คือแหวนขอแต่งงานหรือว่าขอมั่น
ทำแบบ
อันนี้แหวน
แหวนมั่น
แหวนมั่นมั่น
แหวนมั่น
มั่นก่อนแสดงว่าแต่งงานก็จะต้องมีอีกวงหนึ่ง
แหวนมั่น
ไม่ติด
ไม่ ถ้ามีก็ไม่ติดเออ
ฮะ ไม่รู้อันนี้ต้องถามพี่แบร์ค่ะไม่บอก
อ่า
แสดงว่าอันนี้แหวนมั่นก็ใหญ่กว่านี้แสดงว่าแต่งงานก็ต้องใหญ่กว่านี้
ไม่เอาแล้วนิ้วนิ้วนิ้วหนูเล็กค่ะ
นี่เลย
ถ้าเกินนิ้วจะไม่กล้าใส่แน่นอน
เออ
แล้วนอกจากการชมแบบนี้ค่ะมันจะมีพิธีหมั้นแบบจริงจังๆไหมอะคะย่า จะมีพิธีหมั้นจริงจัง
พิธีมั่นหรือพิธีสู่ขอจากกับผู้ใหญ่เป็นแบบว่าเป็นพิธีแบบว่าพิธีเป็นทางการอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนพี่แบร์คุยกับแม่ไว้แล้ว
อ๋อก็คือดีลกับครอบครัวเรา
ใช่ปะ
พิธีเป็นของ
แล้ว
ไม่รู้อ่ะไม่ไม่แน่ใจเรื่องพิธีค่ะ
อ่า
แล้วแล้วอย่างก่อนหน้านี้ฝั่งครอบครัวรู้ไหมคะอย่างครอบครัวฝั่งเรา
รู้ค่ะทุกคนรู้หมดเลย
ความลับ
คือจริงๆเพื่อนๆทุกคนน่ะเก็บความลับได้ดีมากต้องตบมือให้เลยเพราะว่าเหมือนพี่แบร์เตรียมงานนี้ไว้ประมาณหกเดือนแล้วค่ะ
อ่า อ่า อืม
เออหลังหลังจากช่วง
ตั้งแต่ต้นปี
หลังจากช่วงเหตุการณ์ที่มันผ่านพ้นไปสักพักหนึ่งแล้วค่ะคุยอะไรกันพี่แบร์
เออ
บอกอะไรกัน
เราเราถามกันว่ารู้สึกแปลกไหมรู้สึกแบบเปลี่ยนไหมเพราะว่าคบกันมานานมากๆสิบสองปีใช่ไหมคะ
อืม สี่อ่า
ก็เลยรู้สึกว่า ก็เปลี่ยนนิดนึงนะคะรู้สึกว่าอะไรแบบมั่นคงขึ้นรู้สึกว่าแบบรักมากขึ้น
อ่า ความรู้สึกความรู้สึกของเราก็คือมั่นคงกันเลย
Yeah.
เออ
สำหรับย่า moment อย่างนี้ย่าอาจจะฝันมาตลอดแล้วพอมันเกิดขึ้นจริงรู้สึกว่ามันเหมือนหรือต่าง ในที่เราคิด
โอ้ต่างค่ะจริงๆในใจแบบอยากจะพูดอะไรด้วยซ้ำค่ะอยากจะแบบขอบคุณเขาอยากจะแบบพูดแล้วไม่ออกกรี๊ดอย่างเดียวค่ะ
อืม
เอาไปงั้นวันนี้พูดเลยก็ได้ปีมันค่อนข้างยาวนาน
เออสิบสองปีบัตรเส้นทางเดินของเราสิบสองปีเลยนะความรักอ่ะ
ค่ะก็ก็จริงๆก็ถึงแม้ว่าตอนนี้มีแหวนแล้วแต่ว่าตั้งตั้งนานแล้วก็รู้สึกว่าว่าว่าคนนี้คือใช่ตั้งนานแล้ว
เออ
อ๋อ โอ้ยในละครมันไม่ไม่มีอะไรที่เหมือนชีวิตจริงเลยค่ะใช่ค่ะ
จริงเออ
แล้วทำไมเพื่อนๆต้องร้องเพลงนั้นนะย่า
อ่าโอเค
เพลงเพลงที่ทุกคนร้องพร้อมกันอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ค่ะ
ไม่รู้เหมือนกัน
พี่พี่แบร์พี่แบร์สั่งไว้ค่ะ
อ๋อ
จริงๆเรามีคุยกับคิมไหมเพราะว่าคิมเขาออกมาขอโทษเราที่ไม่สามารถ
เออ
เออที่ไม่อยากคุยกับเราที่ต้องโกหกเราที่ไม่กล้าพูด
กลัวกลัวหลุด
ไม่นะคิมร้องไห้ใหญ่เลยอะ
เออ แต่ช่วงนั้นสังเกตไหมว่าคิมพยายามเหมือนหลบหลบหน้าเราไม่อยากจะคุยกับ
หนีไป
ไม่นะคะก็เจอกันบ่อยมากด้วยนะ
เราอะไรเงี้ย อ่าเออ
แต่ว่าเรา
แต่
เขาเป็นคนโกหกที่เพลงแต่เหมือนเขาแบบ
เขากลัว
อ๋อ
กังวลว่ากลัวจะหลุดอะไรเงี้ย
ไม่นะคะจริงๆเท่าที่ทุกคนเล่าให้ฟังอ่ะคิมเป็นคนที่แบบควบคุมสถานการณ์ได้ดีสุดทุกคนบอกว่าคิมดุมากบอกว่า
อืม
sit down คานเดี๋ยวนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออเขาคิมเป็นคนควบคุมทุกคน
ใช่
แต่ในในโซเชียลน้องญาญ่าก็ค่อนข้าง ออกโพสต์เยอะเหมือนกัน
อืม
ก็มีความ
จริงๆเหลืออีกเยอะมากเลยค่ะแต่เกรงใจ
หลายคนแซวแล้วข่าวแบบคลั่งรักมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ดีใจมากค่ะ
เออ
แต่ว่าหลังจากนี้เราพร้อมนะที่จะแบบไป
แต่
step ใหม่ใช่ไหม
ค่ะแต่ก็ยังยังไม่ได้คุยต่อว่า
plan plan ไว้บ้างหรือยังพี่ย่าว่าใครในใจคร่าวๆว่าเออวันแต่งต้องอาจต้องโฟกัสวันแต่งแล้วนับจากนี้
ไม่ ยังยังเลยค่ะ
อืม
น่าจะอีกสักพักใหญ่
อีกสักพักเลยใช่ไหมพี่ย่าว่าจะอาจจะเป็นปีปีหน้าไหมหรือยังไง
แต่ว่าแบบเป็นวิวาห์
ๆโอ้ ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะแต่ว่าแต่ว่ายังยังไม่รู้ค่ะยังไม่ยังไม่ได้
อ่า
plan กัน
กำลังใจล้น feedback ล้นหลามมากน้องย่ากดไลค์คอมเมนต์
ด้วย เป็น เออ
ค่ะก็ทุกคนก็บอกว่า finally finally กันใหญ่เลย
คนทั้งประเทศร่วมยินดีกับเราไปหมดเลยทั้งประเทศตอนนั้นวินาทีตอนนั้น
ขอบคุณมากๆค่ะพวกเราก็ดีใจมากๆเลย
อืม
ไม่งั้นถามย่าว่าย่ารู้สึกไงว่าสิบสองปีความรักเราอยู่ในสายตาคนทั้งประเทศมันมีมุมอึดอัดหรือมีรู้สึกไงที่คนจับตามองแล้วลุ้นไป
อืม ไม่ค่อยค่ะไม่ไม่ได้รู้สึกกดดันหรือว่ารู้สึกแบบ
อืม
ว่ามีคนจ้องตาจ้องมองเราตลอดเพราะว่า
อืม
relationship ของย่ากับพี่แบร์เราเริ่มต้นด้วยการเป็นเพื่อนกันก่อน มันก็เลยทำให้ทุกอย่างค่อนข้างชิลแล้วก็เป็น relationship ที่เรา พูดมากกว่าหนึ่งคำในการอธิบายความรู้สึกเราเองเพราะฉะนั้นเราจะเข้าใจแล้วเราจะอยู่บนหน้าเดียวกันตลอดเวลา
อืม
จริงๆมันรักตั้งแต่ดวงใจอัคนีเลยไหมอะเริ่มเป็นแฟนกันเพราะพี่
โอ้ no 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 หลังจากนั้น
อ่า
หรือเกมร้ายเกมรัก
รักเอ่าความรู้สึกเริ่มมาตอนนั้นใช่ไหมจากความรู้สึกจากเพื่อนแล้วกลายมาเป็นความรู้สึกว่าดีๆต่อกันอะไรเงี้ย
ใช่ค่ะ ประมาณนั้นมั้งคะ
อ่า
น่าจะใช่ค่ะน่าจะใช่
เออหลังจากนี้ถ้าต้องร่วมงานกันหรือเล่นละครด้วยกันมันจะเขินยิ่งกว่าเดิมไหมหรือว่ายังไง
เต็มที่เลย
<laughs> โอเคแล้ว
ไม่รู้ค่ะต้องต้องลองดูค่ะ
อ่ะบอกอะไรกับ เอฟ ซี หน่อยไหมคะ finally เนาะ
อ่า เอฟซีแฟนที่ให้กำลังใจ
ว่า ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้ทางย่ากับพี่แบร์มานะคะก็ตอนนี้พวกเราก็มีความสุขมากๆแล้วก็ขอบคุณที่ยินดีให้กับพวกเรา
โอเคขอบคุณครับ
โชว์แหวนด้วยนะ
เอา
โชว์แหวน
เอาเอาเรื่องงานช่วงช่วงไป อ่า
ผู้ชนะค่ะ
อ่า อ่าแป๊บนึงค่ะ ขอขอขอเรื่องงานนิดนึงค่ะพี่ตีขา
โอเคค่ะ